สวัสดีค่ะ ทักทายก่อนนอน ดันเท่าไหร่ยอดวิวก็ไม่มี <laughs> บ่รู้คือกัน อยู่ในระบบทั้งวัน ทำคอนเทนต์ตามกรอบที่ตัวเองตั้งไว้ห้าด้านครบเบิด ยอดวิวก็ยังตะมุตะมิ ข้อยบ่รู้คือกัน ทำไมระบบไม่ดันเรา แต่มีช่องใหญ่เนาะ ข้อยนั่งอยู่หน้าบ้านเสียงสิดังค่ะ มีช่องใหญ่ออกมาพูดว่าระบบดันดี มื้อนี้ได้ 20 กว่าเหรียญ มื้อนี้ได้ 30 เหรียญ 40 เหรียญต่อวัน แต่มีช่องปานกลางก็วันนี้ได้กี่เซนต์ ช่องเล็กก็ไม่ได้สักเซนต์ ได้ไข่ ถ้ามองดูแล้วระบบจับเนื้อหามากขึ้น ฮึ พวกเจ้าว่าจั่งใด ถ้าคอนเทนต์ดีมีเนื้อหายังไงมันก็ต้องได้ไหมคะ เพราะเขากำหนดเลยว่าเนื้อหาเนาะ แม้กระทั่งการไปคอมเมนต์ก็ต้องตรงเนื้อหา คือคอนเทนต์ คำว่าคอนเทนต์คือผลงานเฮา ไอเดียเฮาเนาะ คันเป็นภาพก็คือโชว์ขึ้นมาเลยบ่คะ เหลียวเห็นเลย ข้อความก็โดนใจเลย แล้วเราไปปฏิสัมพันธ์ ไปตอบ ไปแสดงความคิดเห็น ตรงเนื้อหา เจ้าของคอนเทนต์ก็ไปตอกหมุดลงไปอีกว่าให้มันตรงเนื้อหา คันแบบนี้คิดว่าเหรียญจั่งใดก็ต้องเห็น บ่เห็นน้อยเห็นหลาย มันมีบางช่องที่บอกว่า อู้ ยอดวิว 200,000 ไม่ได้สักเซนต์ แต่ว่าเพิ่นแคปชั่นอยู่ แคปชั่นไว้ว่าความยาวไม่ถึง 10 วิ ยอดวิว 200,000 ไม่ได้แม้กระทั่งเซนเดียว เดี๋ยวนี้มันต้องความยาว 10 วิขึ้นไปแม่นบ่คะ คลิปรีลสั้นน่ะนะคะ เราต้องแก้ไขเจ้าของเนาะ นั่นคือมาตรฐานเขา ข้อยอธิบายบ่ถูก ข้อยรู้แต่ว่าวันนี้เงียบมาก ยอดวิวน้อยมาก อยู่ในระบบคักๆ ข้อยได้คอนเทนต์ละ 4 วิว 5 วิว 10 วิว แต่ข้อยก็เฮ็ดคือเก่าแหม พลังมื้อนี้ใช้ไปจนเบิดแล้วเนาะ ตื่นเช้ามาพรุ่งนี้พลังก็มาใหม่ เพราะคำแรกที่เราเปิดประตูบานแรกก็คือ สวัสดีทักทายเพื่อนๆ แต่เราโพสต์ขึ้นไปเพื่อนแตกยาวยาวยาวมา อันนี้ระบบส่งดีเนาะ ถ้าเป็นข้อความแล้วก็พื้นหลังสีเขียว ระบบส่งดีค่ะ แต่ก็น่าดีใจเนาะ เห็นแต่เพื่อนๆ โชว์เหรียญ โชว์ยอดเข้าถึง โชว์คนติดตามเป็นแสน 2 แสน 3 แสน 7 แสน ล้านจั่งซี้นะ ล้านห้า อันนี้ถือว่าดี นั่นคือระบบเขาดัน เฮาดี เขาบ่ดัน เฮาดี คันระบบบ่ดัน เฮาอยู่ซื่อๆ ติ บ่ได้เด้ เฮาต้องเฮ็ดงานคือเก่า ขยันมากกว่าเดิม ถ้าไม่ดัน แต่แปลกประหลาดว่า เดือนข้อย 8 เดือนเนาะ เดือนนี้เป็นเดือนที่ 4 ซะไป ที่ไม่ติด สี่หรือห้าพุ้นน่ะ ไม่ติดฟิวเจอร์แดงเลย 3 เดือนแรก พี่น้องเอ้ย ทุกวัน วันละสองครั้ง สามครั้ง สูงสุดหกครั้ง หรือเราเรียนรู้ เราเรียนรู้เนาะ เรียนรู้แล้วบ่ต้องไปยามหลาย ตอบคอมเมนต์ก็ไม่ใช่คำเดิม ไม่ใช่ขอบคุณค่ะ ทักทาย สวัสดีค่ะ แตกต่างออกไป อันนี้เรียนรู้เนาะ แล้วปัจจุบันล่ะ เราก็ต้องเรียนรู้ต่อไปว่า อ๋อ ทำไมเหรียญเขาไม่วิ่ง มันอยู่กับเนื้อหาล้วนๆ ค่ะ เพราะเขาเน้นเนื้อหาแล้ว เขาบอกมาโดนแล้ว สู้ๆ เด้อจ้า เรียนรู้ เราจะได้รู้ว่าเราใส่เนื้อหาได้ที่ไหนมั่ง คลิปรีลเราใส่เนื้อหายังไง แคปชั่นให้มันตรงเนื้อหา ข้อความภาพ แม่นบ่ สู้ สู้ สู้อย่างเดียว